ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง ขาดความมั่นใจมากๆ จะทำอะไรก็กังวล ภาวะพะวง ระแวงไปหมด คลิปนี้ผมจะมาแชร์ สาม เทคนิคครับที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเอง หนักแน่นในตัวเอง สามารถกล้าเผชิญต่อสถานการณ์ต่างๆได้มากขึ้นครับ สาเหตุที่คุณเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นเพราะว่าคุณมีจิตใจที่อยู่กับอดีต และก็อยู่กับอนาคต แต่ไม่เคยอยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับ มีเด็กคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ชื่อเด็กชาย เอ นะฮะ ถูกพ่อแม่เลี้ยงดูฟูมฟักมาอย่างดีเลย พ่อแม่เนี่ยถือเป็น safe zone ของลูกนะครับ ลูกจะทำอะไรจะแสดงออกอะไรสามารถพูด สามารถสนับสนุนได้เต็มที่ แล้วพ่อก็ส่งเสริม คอยชี้แนะ คอยแนะนำแบบอ่อนโยน ด้วยความรักความเมตตานะครับ เด็กคนนี้เนี่ยก็เติบโตมาในระดับหนึ่ง ถูกฟูมฟักมาอย่างดีเลยนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ เด็กคนนี้เนี่ยที่เป็นเด็กชาย เอ เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนนะครับ อยู่ในสังคมที่มนุษย์ทุกคนต้องอยู่นะครับ เวลาที่เด็กชาย เอ เนี่ยรับรู้มาว่า เฮ้ย ฉัน ฉันสามารถแสดงออกอะไรก็ได้ จะรู้สึกอะไรก็ได้ ก็บอกเพื่อนได้ จะพูดอะไรก็สามารถพูดตรงๆได้ พอเวลามาอยู่ในโรงเรียนนะครับ กลับไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเริ่มเปลี่ยนนะครับ อยู่กับเพื่อน เวลาแสดงออกตัวตน การพูด การจา การ เอ่อ ออกคำสั่ง ขอร้อง สั่งเพื่อนให้ทำแบบนั้น สั่งเพื่อนให้ทำแบบนี้ จากเดิมที่แม่พ่อเคยสนับสนุน คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เพื่อนเริ่มปฏิเสธ ทุกครั้งที่ เอ่อ เด็กชาย เอ เนี่ยโดนเพื่อนปฏิเสธ เขาก็จะค่อยๆเสียความรู้สึก เสียเซลล์ขึ้นมาในตัวเองนะครับ เสียเซลล์กับตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้ผลแล้ว จากเดิมที่ฉันเคย เอ่อ ชี้นิ้ว อยากได้อันนั้นก็ต้องได้ เพื่อนเริ่มไม่โอเค เพื่อนเริ่มไม่พอใจ เวลารู้สึกอะไรจะพูดตรงๆ ถามครูตรงๆ ครูก็บอกไอเด็กคนนี้เป็นกลายเป็นเด็กดื้อไปซะอย่างนั้น เด็กคนนี้ก็เริ่มรับรู้ข้อมูลใหม่ จากเดิมที่เชื่อว่าการแสดงออกมันเป็นสิ่งที่สามารถทำอะไรก็ได้ ก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เริ่มรู้สึกเสียเซลล์กับตัวเองนะครับ กลายเป็นไม่กล้าพูด ไม่กล้าตั้งคำถามกับครู ไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกกับเพื่อนๆ กลายเป็นเด็กที่เริ่มเก็บตัวทีละนิดทีละนิด จนท้ายที่สุดเขาก็ขาดความมั่นใจไปเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนมากๆ แล้วก็เราทุกคนเนี่ยอยู่ในโรงเรียนที่มันมีการตรีตราตรีหน้า มีการวัดคะแนน วัดความดีความเก่ง เด็กห้องคิง เด็กห้องบ๊วย สังคมพวกนี้มันหล่อหลอมเรามานะครับ ที่หนักกว่านั้นเลยนะ คือพ่อแม่บางคนเนี่ยเอาเราไปเปรียบเทียบกับเด็กข้างบ้าน เอาเราไปเปรียบเทียบกับพี่ชาย กับน้องชาย น้องสาว เราก็เริ่มเสียเซลล์ความเป็นตัวตนของเรา เราเริ่มรู้สึกตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย เราเนี่ยมัน มันเก่งหรือเปล่าวะ ทำไมเราไม่ค่อยดีเลย เราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เรื่องเลย ทำไมคนอื่นเขาเก่งไปหมดเลย แต่ทำไมเราไม่เห็นเก่ง อย่างที่เราเคยคิดมาก่อนเลย ย้อนกลับมาตรงประสบการณ์ที่ในด้านที่ไม่ดี เราเริ่มเก็บความรู้สึกเก็บประสบการณ์ว่ามันไม่ดีแล้ว เวลาเราไปแสดงออกหน้าชั้นเรียน แล้วเราพูดผิดพูดถูก โดนเพื่อนหัวเราะเยาะใส่ เราเริ่มให้ความหมายลงไปในจิตใจของเราครับว่าการแสดงออกหน้าชั้นเรียนแบบนี้มันจะทำให้เราต้องอับอายนะ การแสดงออกแบบนี้มันจะทำให้เราต้องถูกครูว่านะ การแสดงออกแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนแบนเรานะ เราก็เริ่มเก็บตัว เก็บตัว เก็บตัว จนท้ายที่สุดเราขาดความมั่นใจในตัวเองครับ เวลาเราเกิดประสบการณ์ในด้านดีและด้านลบนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆเก็บข้อมูล และเริ่มให้ความหมายต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นเรื่องๆไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราพูดจาหน้าชั้นเรียนแล้วโดนเพื่อนหัวเราะเยาะใส่เพราะเราพูดผิด ในจิตเราเนี่ยระบบจิตของเราเนี่ยเขาจะเริ่มจดจำข้อมูลครับว่าทุกครั้งที่มีการพูดหน้าชั้นเรียน แปลว่าฉันจะต้องถูกเพื่อนหัวเราะเยาะใส่ และนั่นเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงรู้สึกไม่มั่นใจตัวเองมากขึ้นมากขึ้น เวลาเราเริ่มเติบโตขึ้นมา เอ่อ เป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยเป็นกระบวนการของจิตใจเราครับ ซึ่งมันจะดึงตัวเราเนี่ยไปอยู่ในกับอดีต ข้อมูลเก่าๆ บันทึกเก่าๆ อยู่เป็นประจำ เวลาเราจะมีโปรเจกต์ที่เราต้องทำหรือว่าเราต้องนำเสนอหน้าชั้นเรียน มันจะค่อยๆไปดึงความรู้สึกเก่าๆ กลับมา เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราไปพูดหน้าชั้นเรียนอีกรอบนึง ถ้าเกิดเราไป present งานต่อหน้าอาจารย์อีกรอบนึง เราจะโดนหัวเราะเยาะใส่หรือเปล่า เราจะโดน เอ่อ ปฏิเสธหรือเปล่า เราจะเสีย self อีกรอบไหม เหมือนตอนเด็กๆ มันจะจำ และมันจะ recall สิ่งเหล่านี้กลับมา วิธีการที่จะทำให้คุณกลับมามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็สามารถเคลียร์ความรู้สึกเก่าๆที่มันเป็นปมอดีตที่มันรู้สึกแย่นะครับ สามารถทำได้จากการตั้งคำถามครับว่า สิ่งที่เราได้ผ่านมา สิ่งที่เราได้เจ็บปวดกับมันมา สิ่งที่เราเคยไปอยู่หน้าชั้นเรียน แล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรกับประสบการณ์นั้นบ้าง หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนชิฟความรู้สึกจากอดีตที่มันเจ็บปวดเนี่ย ไปสู่ความรู้สึกดีๆในอนาคตหรือในปัจจุบันได้เนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกเก่าๆ ในมุมมองใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราอยู่หน้าชั้นเรียนแล้วโดนเพื่อนล้อ ให้ตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรกับการที่เราไปอยู่หน้าชั้นเรียนแล้วโดนเพื่อนล้อ เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง อย่างผมเนี่ยต้องถูกออกหน้าชั้นเรียนบ่อยมาก แล้วก็มักจะโดนถีบส่ง ไม่รู้ทำไมเพื่อนๆจะต้องถีบผมส่งไปอยู่หน้าชั้นเรียนบ่อยๆ แล้วก็มักจะพลาดบ่อยๆด้วยนะ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากตอนเด็กๆที่เราและเราไม่สามารถ handle กับความรู้สึกนี้ได้ มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า อ๋อ เราได้ฝึก การพัฒนาในการพูด ถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะไม่ดี แต่เรามีโอกาสได้พูด เรามีโอกาสได้ เอ่อ แสดงออก ถึงแม้ว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะเราก็ตาม มันมีโอกาสที่เราได้ตรงนั้นแล้วคนอื่นไม่ได้ ผมเปลี่ยนจากมุมมองที่ต้องอับอาย กลายเป็นรู้สึกได้โอกาสพิเศษกว่าคนอื่น นี่คือการชิฟมุมมองครับ ชิฟความรู้สึกใหม่ จากประสบการณ์เก่าๆ เวลาที่ผมจะมายืนพูดหน้ากล้องแบบนี้ หรือว่าผมจะมาพรีเซนต์นำเสนอต่อเพื่อนๆ ต่อคน เยอะๆ ผมจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับโอกาสพิเศษที่จะทำให้ตัวเองเก่งมากขึ้น ไอ้ความรู้สึกที่มันจะอายหรือเปล่า มันจะโดนล้อหรือเปล่า เพื่อนจะไม่ถูกใจหรือเปล่า โดนครูต่อว่ามันยัง recall หรือว่าดึงความรู้สึกนี้กลับมาซ้ำๆอยู่เป็นประจำ แต่เวลาที่เรามีมุมมองใหม่ๆเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ให้ความรู้สึกให้ความหมายใหม่เรียบร้อยแล้ว เป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้เติบโต มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเฟิร์ม รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่า เราจะได้รับอะไรดีๆ จากการที่เราพูดหน้าชั้นเรียน เราจะได้รับอะไรดีๆ จากการพูดต่อ ที่สาธารณะ หรือว่าต่อหน้ากล้องแบบนี้ เวลาเรามีความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันจะเริ่มเฟิร์ม มันจะรู้สึกเริ่มเก็บความรู้สึกดีๆ ต่อการกระทำ สิ่งใหม่ๆมากขึ้น อันนี้เป็นเคสตัวอย่างหนึ่งที่ผมใช้กับตัวเอง แล้วมันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากๆ บทเรียนที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะคิดแบบผมนะครับ เราสามารถชิฟมุมมองในมุมมองแบบไหนก็ได้ในแบบของเรา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเอ่อทำธุรกิจผิดพลาด หรือว่าทำงานอะไรบางอย่างแล้วมันพลาดเนี่ย เราสามารถเรียนรู้กับมันได้ว่า อ๋อ ถ้าในครั้งหน้าเราจะทำมันอีกเนี่ย เราจะไม่ทำแบบเก่า แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีเหมือนกันนะครับ สามารถชิฟมุมมองได้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ เราไม่ควรจะทำแบบนี้ เพราะมันจะมีผลเสียอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็จะทำให้เรารู้แหละว่า ถ้าจะฉันจะทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ หรือว่าฉันจะทำสินค้าอะไรบางอย่างให้มันออกมาดี ฉันจะไม่ต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากอดีตที่เคยเจ็บปวดมา การเรียนรู้แบบนี้ครับ มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการในความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ของความล้มเหลวได้มากขึ้นตามทีละนิดทีละนิดทีละนิด ยกตัวอย่างเหมือน เอ่อ คำที่เรื่องเล่าที่แบบดังๆมากๆเลยอย่างโทมัสเอดิสัน ที่เขาบอกว่า เอ่อ เขาผลิตหลอดไฟใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่เขาทำหลอดไฟเนี่ย มันก็พลาดแล้วมันก็พังอยู่บ่อยๆอยู่เป็นประจำนะครับ มันไม่ใช่ความล้มเหลวเป็นพันๆครั้ง แต่มันเป็นทำให้เขาได้รู้เนี่ยว่าเขาสามารถรู้วิธี หนึ่งพัน กว่าวิธี หรือเป็นหมื่นๆวิธีที่มันทำให้หลอดไฟไม่สำเร็จ เขาได้เรียนรู้หมื่นวิธีที่ทำให้หลอดไฟไม่สำเร็จ มันเลยทำให้เขาประสบความสำเร็จ สรุปง่ายๆสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับ จากอดีตเราหวนนึกถึงแต่เรื่องราวร้ายๆ ความรู้สึกร้ายๆอยู่ในอดีต ให้ชิฟต์มุมมองหรือว่าเปลี่ยนมุมมอง ความรู้สึกที่มันด้านลบในอดีต ให้เปลี่ยนเป็นบทเรียนให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะเปลี่ยนเป็นบทเรียน เราจะเริ่มพาจิตกลับมาอยู่ในปัจจุบัน สามารถทำสิ่งต่างๆได้โดยชุดความคิดใหม่ ความเชื่อใหม่ จากการกระทำเดิมๆ มันจะทำให้เรารู้สึกอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกเฟิร์ม รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เวลาเราจะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันท้าทาย ดูยาก ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากอดีต มันจะทำให้เราเฟิร์มกับตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ ข้อที่สองสำคัญมากๆเลยครับ ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา คนส่วนใหญ่แล้วนะครับ เวลาเราใช้ชีวิตเนี่ย เราจะมีทักษะจากประสบการณ์ตัวเอง จากนิสัยตัวเอง จากความเชื่อตัวเอง จากการเรียนรู้ของตัวเอง จากเอ่อพ่อแม่เลี้ยงดูมา หรือว่าเราได้ฝึกฝนทักษะบางอย่าง ทำกิจกรรมบางอย่าง เราจะเริ่มมีความสามารถมีทักษะบางอย่างที่ติดตัวกับเรามา แล้วทักษะที่มันติดตัวกับเรามาเนี่ย หลายหลายคนเลยนะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผลอๆจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย มักจะมองว่าความธรรมดาของเราเนี่ย มันมีความธรรมดาจริงๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง หลายๆคนอาจจะงงกับประโยคของผมนะครับ หมายถึงว่าเรามีทักษะบางอย่างที่มันดูเป็นธรรมดามากๆ แต่เราไม่เคยไปเขาเรียกว่าซาบซึ้งหรือว่าเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าจากทักษะธรรมดาของเราเลย ยกตัวอย่างเช่นเวลาผมเอ่อมีทักษะในการคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรบางอย่าง ผมก็จะมองว่าไอ้การที่เราสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรบางอย่างได้เนี่ย ใครๆเขาก็ทำกันได้เปล่าวะ ใครๆเขาก็คิดกันแบบนี้แหละมั้ง ใครๆเขาก็คงมีแบบเรา เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เป็นทักษะตรงนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับกับโลกกับตัวเองกับมนุษย์ทุกคน เพราะคนอื่นก็คงคิดแบบเรา การที่เราไม่เคยมองกลับมาที่ตัวเองว่าเรามีความสามารถอะไร มีประโยชน์อะไร มีความเชื่ออะไร มีความหลงไหลอยู่กับอะไร มีความชอบอะไร มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่มีความเก่งอะไรเลย แล้วเราก็มัวแต่ไปมองคนอื่น เวลาที่เราไปมองคนอื่นเนี่ย เราจะเริ่มมีการเปรียบเทียบแล้ว เปรียบเทียบว่าเขาเก่งกว่าเราอย่างไร เปรียบเทียบเขาว่าเขาว่าดีอย่างไร เขารวยกว่าเรายังไง เขามีรถเบนซ์แต่เรามีรถโตโยต้า เขามีเฟอร์รารี่แต่เรามีแค่เบนซ์ การที่เราเปรียบเทียบแบบเนี้ย มันเหมือนแบบเราไม่เคยมองเห็นความธรรมดาที่เรามี ทรัพยากรที่เราเคยมีอยู่ มันก็จะทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตัวเองนั่นเองครับ วิธีการนี้แก้ง่ายมากเลย จากการที่เราเนี่ยมองว่าทักษะที่เรามีตัวตนที่เรามี มันเป็นความธรรมดา เราต้องกลับมาขอบคุณ สำนึกรู้คุณต่อทรัพยากรที่เรามีบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การขอบคุณในทักษะที่เรามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ทุกครั้งที่ผมเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่งนะในการคิดในการวิเคราะห์ในการแยกแยะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถมีสติรอบคอบระมัดระวังเรื่องบางเรื่องได้ เราสามารถดูสิ่งต่างๆได้อย่างแยบคาย เราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยได้อย่างเป็นระเบียบแบบแผน แล้วก็มีขั้นมีตอนมีเหตุมีผลรองรับเสมอ เวลาเราดึงความสามารถนี้ไปใช้ในกิจการต่างๆ ในการทำงานต่างๆ มันทำให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าการคิดวิเคราะห์แยกแยะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ใครๆเขาก็คิดกัน ผมจะไม่เอาทักษะนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตเลย ผมจะบอกให้นะครับว่าช่องผมเนี่ยช่องเก่าด้วยนะครับที่ช่องที่ผมทำอยู่ที่เป็นช่องสอนทำอาหารเนี่ยที่ชื่อเชฟวินวีแกนโลกาเนี่ย ผมก็ใช้ทักษะของการคิดวิเคราะห์แยกแยะเอามาประกอบเอามารวมใช้ในการทำช่องขึ้นมา ทักษะที่สองที่ผมมีเลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากๆคือผมมีทักษะของการสังเกตการครับเวลาที่ผมสังเกตเห็นความรู้สึกของคนเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในห้องในสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันทำให้ผมสามารถควบคุม control สิ่งต่างๆให้มันได้ดั่งใจได้นะครับเช่นเรารู้ว่ามันมีบางอย่างผิดปกติใน ห้องนี้ในห้องสตูดิโอนี้จากการสังเกตของผมมันทำให้ผมสามารถป้องกันปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นผมเห็นว่า กล้องมันกำลังเอียง นิดหน่อย ผมก็เลยรีบแก้ให้กล้องมันปรับมาให้มันตรงได้ผมเห็นว่าทีมงานกำลังเกิดความรู้สึกแย่ใน ในตัวเอง ผมสามารถสังเกตพลังงานของเขาสามารถเกตสังเกตความรู้สึกของเขาได้ผมก็จะสามารถคอยช่วยเหลือคอย support สนับสนุนได้การสังเกตแบบนี้ครับมันเป็นทักษะที่ที่ผมมีติดตัวมาแต่ผมไม่เคยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยก็เลยคิดว่าตัวเองไม่เก่งก็เลยคิดว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจไม่มีความสามารถอะไรเลยที่จะไปหาเลี้ยงชีพตัวเองให้เก่งขึ้นได้เพราะเราไม่เคยโอบกอดทักษะที่เราเคยมีทรัพยากรที่เรามีอยู่ในตัวอยากจะชวนทุกคนมาลองสังเกตในตัวเองบ้างลองตั้งคำถามกับตัวเองบ้างเรามีทักษะอะไรที่เราทำได้โดยที่ไม่ต้องฝืนเรามีทักษะอะไรที่เราสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องพยายาม เรามีทักษะอะไรบ้างที่เรา รู้สึกเป็นตัวเองมากๆแต่ไม่เคยถูกหยิบมาใช้ถูกยกมาใช้หรือว่ามองให้มันเห็นว่า มันเป็นจุดเด่นของเรานะยิ่งเราเห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งเราเห็นทรัพยากรในตัวเองได้มากเท่าไหร่ความมั่นใจในตัวเองมันจะมากขึ้นตามเท่านั้นก่อนที่จะไปข้อสามคุณสามารถหยุดวิดีโอนี้แล้วลองหยุดเขียนกับตัวเองดูนิดนึงว่าเรามีทักษะอะไรบ้างเรามีความเก่งอะไรบ้างเรามีทรัพยากรอะไรบ้างที่อยู่กับตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น เมื่อเราเห็น ว่ามันมีเยอะมากๆเราจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมากๆครับผมการันตี และข้อที่สามครับ คุณเป็นนักพัฒนาตัวเองแบบสุดโต่งจนเกินไป จนคุณไม่อยู่ในปัจจุบัน คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย มันจะมีอยู่ mindset หนึ่งหรือว่าชุดความคิดหนึ่งครับ ที่เราจะต้องก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา มันจะเหมือนแบบเราอยู่จุดนี้ เราจะต้องไปทำอะไรต่อในอนาคตอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และพอเรามาอยู่ในปัจจุบัน มันเห็นว่าเราไม่ได้ได้ในแบบที่เราวางแผนไว้ สมมุติว่าเราคิดว่าเราจะต้องมีทักษะในการพูดเก่งในที่สาธารณะ เรามีเป้าหมายไว้ในอนาคตว่าเราต้องเก่งอย่างนั้น เราต้องพูดแบบนั้น เราต้องพูดแบบนี้ มันถึงจะดูเป็นธรรมชาติ เราถึงจะดูเป็น pro player เป็นนักพูดมืออาชีพ แต่พอเรากลับมาที่ปัจจุบันแล้วตั้งกล้องแบบนี้ เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไม่ได้เป็นมืออาชีพเลย เวลาที่เรามีชุดความคิดหรือว่าอยู่ในอนาคตอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมเรายังไม่เก่งสักที ทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นใจเลย ทำไมเรายังไม่เก่ง เรายังไม่ดีพอ เรายังไม่เป็นมืออาชีพมากพอ คือจิตเราเนี่ยมันอยู่ในอนาคตอยู่ตลอดเวลา เวลามันอยู่ในอนาคตตลอดเวลา มันจะทำให้เราหลงลืมปัจจุบัน ในการกระทำปัจจุบันให้มันได้ดีเต็มที่ แล้วก็รู้สึกไม่ซาบซึ้งกับปัจจุบันด้วย ถ้าทำตามข้อหนึ่งข้อสองมาแล้วเนี่ย มันจะเริ่มเฟิร์มแล้ว แล้วข้อที่สามเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดน้อยลงด้วยตามธรรมชาติ ข้อที่สามมันเหมือนแบบเราเอาจิตใจเราเนี่ยไปอยู่ในอนาคตตลอดเวลา เราเอาใจเราไปอยู่กับเป้าหมายตลอดเวลา มันเลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อดีข้อเก่ง ทรัพยากรอะไรบ้าง มันเลยทำให้เราเสียความมั่นใจหรือเสียเซลล์นั่นเอง คนที่ขาดความมั่นใจในปัจจุบัน มันจะนึกถึงตลอดเวลาว่า ฉันจะมั่นใจมากขึ้นถ้าฉันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉันจะรู้สึกดีกว่านี้นะ ถ้าฉันไม่เป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้แบบนู้น มันเหมือนกับเราอยู่ในอดีต แล้วไม่ก็อนาคต อยู่กับอดีต ไม่ก็อนาคต แต่ไม่เคยกลับมาอยู่ปัจจุบันเลย มันเหมือนเราเป็นนักพัฒนาแบบสุดโต่งอยู่ตลอดเวลา ได้หนึ่งก็รู้สึกอยากได้สอง พอทำได้สองแล้วก็รู้สึกอยากได้สาม มันมีความกระหายในเป้าหมายใหม่ๆในอนาคตอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้เราเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองโดยไม่รู้ตัว การพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แต่เวลาที่เรายึดติดการพัฒนาตัวเองจนสุดโต่งจนเกินไป มันจะทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเอง เรื่องนี้ผมเชี่ยวชาญมากๆเลย เพราะผมเป็นคนผู้ประสบภัยคนนั้นนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในหัวเนี่ยอยู่ในโลกอนาคตตลอดเวลา เวลาเราออกหน้ากล้องแบบนี้ เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำได้ดีกว่านี้สิวะ ทำไมเราพูดได้แค่นี้เอง มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเวลาเราพูดหน้ากล้องทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง มันทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองเวลาจะทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น ที่มันต้องรับผิดชอบคนเยอะๆ มันจะรู้สึกประหม่า มันจะรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะเราเอาจิตเราเนี่ยไปไว้อยู่กับเป้าหมายที่มันดู perfect มากในอนาคตตลอดเวลา สิ่งที่ผมเริ่มดึงกลับมาครับ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คือดูว่าเรามีทรัพยากรอะไรบ้าง เรามีอะไรที่เก่งบ้าง เราทำอะไรได้ดีบ้าง เรา ต้องมีชุด mindset แบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ต้องมีมุมมองแบบไหนกับอดีต ที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น การที่ผมเริ่มดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เราทำได้ดีกับคนอื่น มันจะทำให้เราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยเรามีความ special บางอย่างนะ เรามีจุดแข็งบางอย่างนะที่คนอื่นเขาไม่มี แต่สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไปไปบัฟหรือไปเปรียบเทียบคนอื่นนะ เพราะขณะที่คนอื่นเขาไม่มีสิ่งที่เรามีอ่ะ เราก็ไม่มีในสิ่งที่เขามีเหมือนกัน เข้าใจที่ผมพูดไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาเห็นทรัพยากรตัวเองซ้ำๆ เห็นความสามารถตัวเอง ไอ้ทักษะอะไรที่เราทำได้บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเพื่อนๆ คนรอบข้างมาให้เราช่วยทำสิ่งนี้ นั่นน่ะคือความสามารถเป็นจุดแข็งของเราครับ แล้วชุดความคิดแบบไหนที่เราใช้อยู่กับตัวเองเป็นประจำ และทำให้เรามีความสุขในชีวิต อันนั้นก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเช่นเดียวกัน จนท้ายที่สุดผมก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองในระดับที่เอาง่ายๆก็คือเอาตัวเองรอดแล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเต็มสิบได้สิบ เราได้ในจุดที่เราพอใจและเรารู้สึกว่าจะทำการใหญ่อะไร เราก็รู้สึกเฟิร์มกับตัวเอง มั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจมันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลนะครับ เป็นเรื่องของส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย แค่กลับมาที่ว่าเวลาคุณจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันประหม่ากังวลอยู่ไหม ถ้ามันกังวลแสดงว่าคุณอยู่ในอนาคต กลับมาอยู่ในปัจจุบัน คุณทำอะไรได้ดีบ้าง คุณมีประสบการณ์อะไรบ้าง เชี่ยวชาญอะไรบ้าง แล้วลองค่อยๆท้าทายกับสิ่งต่างๆดู ด้วยชุดความคิดที่มันใช่ ถ้าคุณทำตามข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สามมาแล้ว คุณจะเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น อย่างก้าวกระโดดมากๆ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ และนี่ก็คือ สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จากผมที่เป็นคนประหม่าในตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง ผมใช้ สาม เทคนิคนี้นะครับ ทำให้ชีวิตผมเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ก้าวกระโดด เป็นคนที่รู้จักในแวดวงที่ผมอยู่ แล้วก็จะทำการอะไรจะอยู่เป็นจับไมค์ขึ้น speaker พูดบนเวทีเยอะๆ ผมก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะผมพาใจของผมเนี่ยจากอดีตที่มันโหดร้าย เปลี่ยนมุมมองใหม่ และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เห็นทรัพยากรที่เรามี เห็นคุณค่าที่เรามี แล้วก็ไม่กังวลกับอนาคตจนเกินไป กลับมาอยู่กับปัจจุบัน มันทำให้ผมเฟิร์ม ผมมั่นใจในตัวเอง และรู้สึกดีกับตัวเองได้มากขึ้น หวังว่าทุกคนจะลองเอาเทคนิคที่ผมให้ไปใช้ดูนะครับ หากเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องของความมั่นใจนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมจะมาคอยไล่อ่านและตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ และปัญหาไหนที่เพื่อนๆมีเยอะๆ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ